ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัว
ขอบคุณมากครับ
ใจดำแบบนี้ต้องไม่เบื่อกันนอกจากเรื่องอาหารแล้วเรายังมีเรื่องคลายทุกข์ด้วย
ครับ
แต่บางทีก็มีเรื่องฟลุกๆโผล่เข้ามาในชีวิต
ผมว่าความทุกข์เนี่ยมันจะหายไปเมื่อเราได้ของขวัญชิ้นหนึ่งนะ
ครับ
ไม่เกี่ยวกันเลย
ความฟลุกมาเยือนใน
นี่ไง
ไม่เกี่ยวเลย
ชีวิต
ก็นี่มันเป็นของขวัญที่เราจะให้เขา
ไม่ใช่เวลาคุณจะพูดอะไรคุณก็ต้องพูดอะไรที่เป็นการให้ไอเดียท่านผู้ชม
อ๋อ
การให้ไอเดียเนี่ยสำคัญมากทำรายการอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้
ยังไงครับ
คุณจะทุกข์ไปทำไม คุณจะทุกข์ไปทำไม
ครับ
ใครทำให้คุณทุกข์เหรอ
ครับ
คุณเป็นคนรับเรื่องต่างหาก คุณเอาเรื่องต่างๆที่ไม่ดีมาใส่ไว้ในดวงใจของคุณ
ใช่
ดวงใจอันมีค่าของคุณต้องเจ็บปวดรวดร้าวก็เพราะใคร เพราะคุณ
เพราะตัว ใช่แล้วไปเก็บเข้ามา
อย่าเอาอย่าไปยุ่งมัน
คืออยากจะบอกเขาว่าบางคนเนี่ยหลายคนถามเฮ้ยใช้ชีวิต
ไม่ได้
ให้เป็นสุขได้ยังไง นะครับก็คุณก็อยู่ ให้ถึงคืนวันพฤหัส
เนี่ยเห็นไหมเขามีเหตุผล
เดี๋ยวก็จะ
เช้ามามันก็จะเป็นวันศุกร์ใช่
ให้ไอเดียกับท่านผู้ชมครับอยากจะอยู่อย่างเป็นสุข
ใช่ ใช่
ก็อยู่
ให้พ้นคืนวันพฤหัส
เดี๋ยวก็
ใช่
เดี๋ยวก็สุข
เป็นสุขเอง
บางคน ฝนตกก็ทุกข์
ครับ
หนาวไปก็ทุกข์
ร้อนไป
ร้อนไปก็ทุกข์ยิ่งช่วงนี้ฤดูร้อนถ้าใครคิดว่ากลัวความร้อนมีวิธีการแก้
ยังไง
ยังไงครับ
เวลาร้อนจะจัดคุณทำไงฮะ
เวลาร้อนจัดๆเหรอครับอาบน้ำ
อาบน้ำเวลาร้อนจะจัดคุณทำไงฮะ
เราจะจัดก็อย่าไปจับเพราะเดี๋ยวมือพองครับ
อ๋อ ง่ายๆเลยถ้ารู้สึกว่าไม่อยากร้อนให้ใส่ทองเยอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าทองไม่รู้ร้อนหรือเปล่า
ๆเพราะไม่รู้ร้อน
ใช่ป่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วทองไม่รู้ร้อนนะท่านผู้ชม
ก็ใส่ทองไปสิจะได้ไหม
ใส่ทองเยอะๆเพราะใส่ทองเยอะๆจะไม่ร้อนเพราะว่า
ทองไม่รู้ร้อน
ทองไม่รู้ร้อน แจกรางวัลดีกว่าวันนี้ท่านจะสบายใจเย็นใจมีความสุขเพราะว่าเบอร์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้
ครับ
เราจะแจกรางวัลท่าน 9รางวัลสำหรับผู้ที่โทรศัพท์เข้ามาในขณะนี้ตามเบอร์
โอ้ วะ
นะ
ที่ขึ้นอยู่ในนี้
ครับ
แล้วถามจริงจะไม่โทรเรื่องอะไรเนี่ย ก็มันมีความสุขสนุกสนานน่ะ
ครับ
ขนาดนี้
ก็เฮฮาขอโทษนะเราไม่ได้ร่ำรวยจากเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านโทรเข้ามาหรอกนะ
ครับ
เราจริงๆมาเล่นกันเพื่อความเฮเอามาสนุกสนุก
ครับ
ท่านโทรเข้ามาโชคอาจจะเป็นของท่านอยู่ดีๆปุ๊บท่านจะได้ของที่เราแจกวันนี้9สายเอาไปเลยถ้าโทรศัพท์เข้ามาอีก 1สายท่านเป็นสมาชิก
ฮะ
นิตยสารครัวคุณต๋อยและผู้ที่โหลดแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยนะครับจับฉลากรับไปหนึ่งรางวัล
และ
โหลดฟรีแล้วยังแจกฟรีอีก
น่า
ใช่
แอปพลิเคชันนี้ดีจริงๆครับไม่มีใครเกินวันนี้สิ่งที่เราจะแจกคือ
ดี
แจกหม้อฝาอบลมร้อนครับนี่เป็นหม้อแบบนี้ใช้อบใช้นึ่งใช้ย่างใช้อุ่นนะฮะร้อนเร็วประหยัดไฟปรับสูงสุดถึง250 องศา
ฮะปรับนี่ทำอะไรผิดเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ผิดนะฮะปรับระดับความ
ความร้อน
อ๋อ
ร้อน แล้วแต่ว่าถ้าคุณจะอุ่นคุณอาจจะไม่ต้องถึงก็ได้
เหรอ
ใช้ระบบลมร้อนหมุนเวียนอาหารสุกทั่วถึงมูลค่าถึงเครื่องละ 2,490 บาทแจกทั้งหมดรวมไปเสร็จ10 ชุดมูลค่ารวม
24,900 บาท
24,900 บาท
นี่ ท่านโทรมาเลยนะครับแล้วของมาดีจริงๆท่านเห็นไก่ที่เราทำอยู่นี้ไหมอันนี้เราอบจริงๆนะลมร้อนเนี่ยฮะ
ไม่ พี่ออกมานี่
ทำไม
ทำไมอ่ะ
จะไปยืนหน้าหม้อทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันโดนเหรอไฟ
มันร้อนมันร้อน ร้อน
อาเขามันว่าผมครับผม เขาว่าผมครับ
เรามาตรงนี้เรามาตรงนี้เรามาตรงนี้เด้
อะไรครับอ่ะ มันร้อนเนี่ยอ่ะเนี่ยอ่ะดูสิอ่ะ
นี่ฉันน่ะแก่แล้ว อย่า ร้อนก็ร้อนเถอะ
ยอมยืน
ฉันจะยอมยืนอยู่ตรงนี้เพราะว่าแจกฟรี
แจกฟรี
อ๋อแจกฟรี
ฉันจะบอกให้ยังไงฉันก็อยากจะได้ไม่ว่าใครจะว่ายังไง
นี่ตัวปรับอุณหภูมิ
ฉันขอให้ได้เถอะฝาอบลมร้อน ร้อนร้อนร้อนนี่ไปอ่านจดหมาย
ร้อนนี่ ไปนะฮะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน
สวัสดี
หนูกำลังเรียนอยู่ชั้นปี 2คณะนิเทศศาสตร์
ดีมากลูกเดี๋ยวเรียนแล้ว
หนูเป็นดาวคณะด้วยค่ะ
โอ
โอ้สวย
ต้อนนี้มีหนุ่มๆต่างมารุมจีบหนูเนี่ยทั้งหมด6คน
ว้าว
เยอะ
ต้อง
เยอะ
ทุกคนเนี่ยน่าสนใจหมดค่ะ
สวย
หนูคุยกับทุกคนในเท่เป็นคนสุดท้ายค่ะ
อ๋อ
ในเท่เนี่ยก็บอกว่าเรามาเป็นแฟนกันเถอะนะ
อ๋อนี่คือเขาคุยแล้วเขาบอกเป็นแฟนเลย
หนูก็อมยิ้มแล้วหนูก็บอกว่าไหน ลองบอกเหตุผลที่เราควรเป็นแฟนกันมาสิ
อืม
เท่ก็บอกว่าเราสองคนทั้งสวยทั้งหล่อ
อ๋อ
แล้วเธอลองคิดดูสิถ้าเราแต่งงานกัน ถ้าเรามีลูก
เอ้ย
ลูกพวกเราคงหน้าตาดีเนาะ
อ๋อ
หนูก็เลยบอกว่า ก็ฟังดูมีเหตุผลนะ
อืม
แล้วอะไรอีกนายเท่ก็บอกว่าเราเป็นนักฟุตบอล
อืม
อ๋อ
ส่วนเธอเป็นเชียร์ลีดเดอร์
อืม
อ๋อ
มันเหมาะสมกันกับกิ่งทองใบหยกไปไหนก็ไปด้วยกัน
โอ้
หนูก็บอกโอเคใช้ได้แล้วมีอะไรอีก
อืม อืม
เท่ก็บอกว่าเราปิ๊งเธอ
อ๋อ
แล้วเธอก็ปิ๊งเรา
อืม
นะตกลงนะ
อ๋อ
ตกลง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 นะ
เออ เออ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 
หนูก็เลยอายแล้วหนูก็บอกว่า
บ้า
ก่อนหน้านี้ เราเรียนได้8 เต็ม 10
อืม
แต่ตอนนี้เรียนได้4 เต็ม 10ไอ้เท่ก็บอกมันเกี่ยวอะไร หนูก็เลยบอกว่า ตกลงไง
อ๋อ โอ้ โห เฮ้ยร้ายจริงๆเว้ยอ๋อตกลงคืออย่างนี้นี่เองเป็นรากศัพท์นั่นเองแต่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ไม่ต้องใช้รากศัพท์ใดๆเลยท่านเพียงแต่โทรมาตกลง
ตกลงไหมล่ะ ตกลงโทรมาเลย
เพราะแจก10รางวัลเลยแจกฝาอบลมร้อนใช้อบใช้นึ่งใช้ย่างใช้อุ่น ร้อนเร็วประหยัดไฟปรับสูงสุดได้ถึง250องศาผมไม่อยากบอกท่านผู้ชมว่าไปซื้อมาจากไหน
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
โอ้โห ท่านผู้ชมคงรู้แล้วล่ะไปประเทศไหนบ้าง
ไม่แต่พอ
อยู่ก็อยู่ด้วยกัน เวลาเล่นมุกก็ทำลายมุก
โอ้ยท่านผู้ชมกำลังโทรมาเดี๋ยวไม่ได้ฟังกำลังรีบยก้หูอยู่
โอ รีบยกหูอีกตั้งหาก ผู้ชมก็ไม่รู้อยู่ไหน
ใช่อยู่นี่อยู่
เฮ้ย ตาบอดตาบอด
ไม่ใช่ อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่เหรออยู่นี่เหรออย่าลืมนะครับโทรเข้ามาเลยนะโทรเข้ามาเลยโชคจะเป็นของท่าน
ครับ
ครับ
นี่คือครัวคุณต๋อยนี่คือรายการเดียวที่เอาเงินทองตัวเอง ซึ่งมีอยู่น้อยนิด
ครับ
ไปซื้อของมาแจกมาแจกมาแจกอย่างนี้ตลอด
เดี๋ยวจะบอกอย่างหนึ่งไม่ใช่ซื้อของนะกว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ต้องไปซื้อปีกนี่ปีกไก่ไปซื้อมาจากประเทศไหนฮะ
ปีกไก่ ไม่เอาไม่เล่นแล้ว ไม่เอาไม่เล่นแล้ว ต้องรังแกเราต้องรังแกเราอย่างแน่นอนเลยเราไม่เล่นหรอกแต่บางคนสิมันไม่เล่นมันเอาจริง
มันกินอย่างเดียวเลย พักมั้งดิ
ไม่
กินอย่างเดียว
มันอบมาแล้วมันอร่อยจริงๆนะ
อบมาจากอันนี้
อบเองจริงๆนะอบเองจริง
อบเองอบเอง
พี่วั
นะท่านผู้ชมนะโทรมาเลยเบอร์ที่ขึ้นอยู่นะครับ
ด อย่าไปยืนตรงนั้น
มีโอกาส
โอเคโอเค
เอาอีกแล้วเดี๋ยวตีเลยเดี๋ยวตีแก้ให้กระทีแล้วละ
ครับผม
นี่ฉันจะลาไปก่อนแล้วนะเมื่อกี้เกือบจะลาไป
โอเคลานะ
ไม่ละ
ก่อนแล้วนะพักตัวนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไป
ช่วงหน้า นะช่วงหน้า
ของรายการช่วงหน้านะเธอ
ครับผม
เราไปโมร็อกโกมาก่อนแล้วเราถึงไปซื้อแล้วเราได้เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ไปอียิปต์
ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกแล้ว พักสักครู่ครับผม
โอ้โห ไปอียิปต์
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่ ตรงนี้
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 แพะตุ๋นร้านจักรเพชรครับ ดูเนื้อเวลาที่ตุ๋นเสร็จนะฮะ
มันละลายหมดเลยไหม
มันจะยุ่ยละลายเลยครับ
ไม่มีกลิ่นสาบ
ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวท่านผู้ชมฮะนี่คือความสุดยอดนะของแพะตุ๋น
คุณโก้คุณใส่อะไรของคุณบ้างเนี่ย
ใส่อะไรก็ได้ครับอย่าลืมใส่ใจ
ครัวคุณต๋อย